สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็ กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอครูอ้ำแล้วก็
ครูแมวค่ะ
อ่ะมาเจอครูอ้ำแล้วก็ครูแมวกันแบบนี้นะคะครูอ้ำครูแมวก็จะมีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังอีกแล้ว แต่เอ๊ะนิทานที่เราจะฟังเรื่องอะไรนะคะครูแมว
หนูน้อยหมวกแดงค่ะ
โอ้โห เด็กๆอยากจะฟังหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะฟังกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านที่แสนอบอุ่น มีเด็กหญิงหน้าตาน่ารัก นั่งดูคุณแม่ทำอาหารอยู่ในครัว เพื่อนบ้านทุกคนต่างพากันเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ตามสีของหมวกที่เธอใส่เป็นประจำ และวันนี้เธอก็ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ ให้นำอาหารและขนมไปเยี่ยมคุณยายซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านข้างๆ
เอาตะกร้าใบนี้ส่งให้ถึงมือคุณยายนะจ๊ะ แล้วก็รีบไปรีบกลับ อย่าไปเที่ยวเล่นเถลไถลที่ไหนไกล อย่าพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วย เข้าใจไหม
คุณแม่คนสวยกำชับด้วยความเป็นห่วงลูกสาวตัวน้อย ก็ตอบรับและสัญญาแล้วออกจากบ้านไปอย่างร่าเริง ระหว่างทางไปบ้านคุณยาย บังเอิญมีหมาป่าเจ้าเล่ห์เดินมาพบกับหนูน้อยหมวกแดง จึงเข้าไปทักทาย หวังจับเด็กทำเป็นอาหารมื้อเย็น
สวัสดีจ้ะสาวน้อย มาทำอะไรในป่าตรงนี้คนเดียวเหรอจ๊ะ
หนูกำลังไปเยี่ยมคุณยายที่หมู่บ้านใกล้ๆนี้เองค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างเป็นมิตร แต่กลับทำให้เจ้าหมาป่าคิดอุบายหลอกล่อ หวังจับคุณยายของเธอเป็นเหยื่อด้วยอีกคน
แต่ว่าสาวน้อยเอาตะกร้าใบเล็กๆไปแค่นี้ คุณยายเสียใจแย่เลย ฉันว่าเราไปเก็บดอกไม้สวยๆมาเป็นของขวัญเพิ่มกันเถอะ
หมาป่าชักชวนให้หนูน้อยหมวกแดงออกนอกเส้นทาง มันจะได้รีบตรงไปจับคุณยายกินก่อนแล้วดักรอหนูน้อยหมวกแดงที่บ้านนั้นเลย โชคไม่ดีที่หนูน้อยหมวกแดงหลงเชื่อคำชวน แล้วหันไปเก็บดอกไม้และเดินเล่นอย่างเพลิดเพลินจนลืมทั้งเวลา ทั้งคำตักเตือนของคุณแม่ไปหมดสิ้น กระทั่งเจ้าหมาป่าเดินทางไปถึงหมู่บ้านข้างๆ แล้วจับคุณยายมาซ่อนไว้ในตู้ ก่อนนำเสื้อผ้ามาใส่ เพื่อปลอมตัวเป็นคุณยายนอนป่วยอยู่บนเตียง รอให้หนูน้อยหมวกแดงมาถึง แล้วจับกินทั้งคุณยาย ทั้งหลาน พร้อมกันเลยทีเดียว เมื่อหนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวว่าทำผิดคำสั่งคุณแม่ ก็รีบวิ่งไปหาคุณยายที่บ้านทันที แต่กลับพบว่าคุณยายของเธอนั้นมีท่าทีและหน้าตาแปลกประหลาดไปจากเดิม
คุณยายคะ ทำไมคุณยายต้องนอนคลุมโปงด้วยล่ะคะ
หนูน้อยถามด้วยความสงสัย
ยายเป็นไข้ไม่สบาย ยายเลยหนาวจ้ะหลาน
หมาป่าดัดเสียงตอบ
คุณยายคะ ทำไมเสียงคุณยายแปลกจังเลยคะ
ยายเจ็บคอไอหนักมากเสียงเลยเพี้ยนไปหน่อยจ้ะหลาน
หมาป่าตอบกลับพร้อมแกล้งทำเป็นไอค่อกแค่ก ทำให้หนูน้อยหมวกแดงสังเกตเห็นเขี้ยวแหลมในปาก
คุณยายคะ ทำไมคุณยายถึงมีเขี้ยวยาวขนาดนั้นล่ะคะ
หนูน้อยหมวกแดงถาม แล้วค่อยๆเดินถอยออกมา เพราะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็เพราะยายมีเขี้ยวไว้จับหลานกินไงล่ะ เจ้าหนูน้อย
คราวนี้หมาป่าไม่แสร้งทำตัวใจดีอีกต่อไป พร้อมกระโจนมาตะครุบตัวหนูน้อยหมวกแดงอย่างเกรี้ยวกราด แต่โชคดีที่เสียงกรี๊ดของหนูน้อยดังไปถึงนายพรานหนุ่มสองคนที่เดินผ่านมาพอดี เสียงปืนดังขึ้นสามนัด พร้อมกับร่างของหมาป่าดิ้นรนอย่างเจ็บปวด นายพรานหนุ่มบุกเข้ามาช่วยชีวิตหนูน้อยหมวกแดงและพาคุณยายออกจากตู้เสื้อผ้าได้อย่างปลอดภัย หนูน้อยหมวกแดงสารภาพความผิดและขอโทษคุณยายที่ตัวเองเถลไถลจนได้รับอันตรายกันทั้งคู่
ยายไม่โกรธเลยจ้ะหลาน แค่หนูไม่เป็นไรก็พอแล้ว แต่ต้องสัญญากับยายก่อนนะ ว่าจะไม่เชื่อฟังคนแปลกหน้า ไม่เล่นซนจนลืมเวลาแบบคราวนี้อีก
หนูน้อยหมวกแดงพยักหน้ารับคำ พร้อมคุณยาย พอคุณยายเห็นดังนั้นก็ยิ้มรับแล้วเลี้ยงอาหารมื้ออร่อยให้นายพรานแทนคำขอบคุณ ก่อนทั้งสองจะพาหนูน้อยหมวกแดงกลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่ที่บ้านโดยสวัสดิภาพ
เด็กๆ คะเมื่อกี้เด็กๆ ฟังนิทานหนูน้อยหมวกแดง จบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะครูแมวสนุกไหมคะ
สนุกค่ะครูอ้ำ
โอ้โห แล้วเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าอะไรเอ่ย
สอนให้รู้ว่าเด็กๆต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ และไม่พูดคุยกับคนแปลกหน้า เพราะว่าจะนำภัยมาสู่ตัวเองเหมือนหนูน้อยหมวกแดงค่ะ
แล้วรับของจากคนแปลกหน้าได้ไหมคะครูแมว
ไม่ได้ค่ะ
อืม ถ้าเด็กๆฟังนิทานจบแล้ว เด็กๆอย่าลืม ชวนคุณพ่อคุณแม่ จดบันทึกและการอ่านให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูทุกสัปดาห์เลยใช่ไหมคะคุณแมว
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย